แม่งเด็กไทยเก่งอะแม่งเก่งจริงเก่งจริงๆเลยเด็กไทยเนี่ยแปดขวบสิบขวบสิบสองขวบสิบสี่ขวบสิบสี่ปี สิบหกปีเนี่ยสู้ได้ทุกทีมในโลก สามารถเป็นแชมป์โลกได้ด้วยผมว่านะเด็กๆอย่างเงี้ย คือในในในตอนที่ผมเป็นเด็กไปเล่นสู้เขาได้ แต่ผมไม่เข้าใจว่าพอโตมาเลยสิบแปดมาเนี่ยไอ้พวกที่ เราไปชนะมันเนี่ย มันก็โตมาพร้อมกับเรานี่แหละอายุเดียวกันพอเจอมันตอนยี่สิบทำไมเราสู้มันไม่ได้เลย คือผมผมตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจแต่พอผมผ่านเวลามาสิบปี สิบห้าปีเงี้ยเออผมเริ่มเข้าใจผมเริ่มเห็นมองเห็นแล้วว่า เด็กไทยเก่ง เก่งเพราะว่า มุมมองของผมนะครับในความคิดส่วนตัวของผมนะมุมมองของผมที่มีต่อเด็กไทยผมว่าเด็กไทย แม่งเด็กไทยเก่งอะแม่งเก่งจริงเก่งจริงๆเลยเด็กไทยเนี่ยแปดขวบสิบขวบสิบสองขวบสิบสี่ขวบสิบสี่ปี สิบหกปีเนี่ยสู้ได้ทุกทีมในโลก สามารถเป็นแชมป์โลกได้ด้วยผมว่านะเด็กๆอย่างเงี้ย คือในในในตอนที่ผมเป็นเด็กไปเล่นสู้เขาได้ แต่ผมไม่เข้าใจว่าพอโตมาเลยสิบแปดมาเนี่ยไอ้พวกที่ เราไปชนะมันเนี่ย มันก็โตมาพร้อมกับเรานี่แหละอายุเดียวกันพอเจอมันตอนยี่สิบทำไมเราสู้มันไม่ได้เลย คือผมผมตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจแต่พอผมผ่านเวลามาสิบปี สิบห้าปีเงี้ยเออผมเริ่มเข้าใจผมเริ่มเห็นมองเห็นแล้วว่า เด็กไทยเก่ง เก่งเพราะว่า เราชนะเขาจริงๆอ่ะด้วยด้วย ด้วยระบบที่เราโค้ชสั่งให้ขยับแบบนี้ส่งแบบนี้เป็น pattern คือ memory เข้าไปในสมองของเราเลยว่าลงไปเล่นนะแบ็กซ้ายจับบอลได้ต้องมองตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ส่งไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวิ่งช่องนี้ช่องนี้ แบ็กซ้าย คนที่รับบอลก็จะ ได้รับคำสั่งต่อไปว่ารับบอลจากตัวนี้แล้วทำอะไรบ้างอย่างเงี้ย ซึ่งเด็กฝรั่ง โค้ชมันไม่สอนแบบนี้ โค้ชปล่อยให้เล่นเขามีความคิดเป็นของตัวเองเขาเลยสู้เราไม่ได้ในเรื่องระบบการเล่นวิธีการเล่นเราเลยชนะเขาได้แต่พอโตมา มันมีความคิดเป็นอิสระมันกล้าเล่นมันกล้าเลี้ยงตอนเด็กๆมันแพ้เราพอโตมาเขามาใส่พวกนี้ในช่วงเวลาที่มันถูกต้องสิบแปดปีอ่ะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยเขาเริ่มใส่แล้วสิบหก สิบเจ็ดเขาเขาใส่เข้าไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด จนถึงอายุยี่สิบ มันพร้อมแล้วอ่ะ มันมีทั้งความคิดที่มันเป็นไอเดียออกจากตัวมันเอง แล้วก็ทักษะที่ดี คือเขาฝึกทักษะมาตั้งแต่เด็กๆเขาเน้นทักษะ ของเราผมผมไม่เข้าใจว่าแต่ก่อน คัดตัวเข้า เข้าโรงเรียนดังๆให้เดาะบอล โอ้เดาะ สองพัน สี่พัน ผมไป ผมไปอยู่จุฬาภรณ์ผมเดาะบอล เยอะสุดในชีวิตผมห้าร้อยอ่ะไปเจอเพื่อนเดาะ สี่พัน นะพี่ ผมก็เลยแบบ พอมาสมัยนี้อ๋อโอเค เดาะ สองพัน มีคนเคยบอกผมว่า เดาะบอล สองพัน ทีไม่ไม่เท่า first touch ดี จับบอลแรกดีอะสมัยเนี้ย สิ่งสำคัญที่สุดของเด็กคือ first touch แล้วก็ พอเขาโตมาพูดถึงเด็ก ยุโรปเขาโตมา ยี่สิบ เขาพร้อมหมดแล้วครับ สิบแปด ปีเขาพร้อมหมดแล้ว ที่จะขึ้นไปสู่บอลอาชีพของเรา สิบแปด ปี เก่งมาตั้งแต่ สิบสอง แล้ว สิบแปด ปีโอ้เก่ง สิบสอง คือแบบหลงทางอะ ไม่อยากซ้อมละรู้หมดแล้วโค้ชให้เล่นแบบนี้ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองอ้าวพอโค้ช พอพอโตขึ้นมา เจอสถานการณ์ที่มันยากขึ้นไม่รู้แล้วต้องทำยังไง ต้องใช้ความคิดอะไรในการเอาชนะคู่ต่อสู้ ที่อยู่ข้างหน้าเราอ่ะโค้ชไม่ได้บอกโค้ชเคยให้ทำอย่างนี้หลบได้เว้ยตอนเด็กๆโตมาอ้าวโค้ชให้ทำอย่างนี้หลบไม่ได้แล้วทำไงดีอะคราวนี้คิดไม่เป็น คิดไม่เป็นก็จบแล้วในความคิดผม คือนักบอลมันต้องมีความคิดเป็นของตัวเอง มี มีไอเดียเป็นของตัวเองก่อนเลย อย่างนี้ อย่างนี้ก็ ไทยก็ไม่มีละเมสซี่ไม่มีไม่มีเนย์ม่าร์ละ ถ้าไม่เปลี่ยนความคิดโค้ชเปลี่ยนความคิดผู้ปกครอง ในความคิดผมนะ เซนส์ฟุตบอลนี้มันต้องเกิดจากเด็ก เกิดจากเด็ก เอาทักษะเอา basic ที่เราสอนการจับบอลการ control บอลการเลี้ยงการ first touch อะไรเอาไปใช้เป็น sense บอลที่เขาจะเอาชนะคู่ต่อสู้ในสนาม ไม่ใช่ว่า เราใส่ sense ให้เขา อ่ะโค้ชอยากให้เราเล่นแบบนี้นะสับขาหลอกแปดทีเก้าทีสิบทีโยกซ้ายยิงขวายิงอะไรเงี้ยไปบอกเขาในสนามมันไม่มีประโยชน์ อย่างเงี้ย ผมอยากให้โค้ชอ่ะถ้าโค้ชถ้าถ้าใครเป็นโค้ชแบบนี้ เลิกสอนไปเล่นเกม จะได้ทำได้จะได้แบบบังคับตัวในทีวีในเกมได้อย่างเงี้ยครับไม่ต้องไปบังคับเด็กเพราะเด็กเขาก็มีความคิดของเขาเขาโตมา เด็กนายกกับนายขอเรียนอะคาเดมี่เดียวกันโค้ชสอนคนเดียวกัน ถ้าปล่อยให้เขาเล่นผมเชื่อว่าสองคนเนี้ย เขามีความคิดแตกต่างกันอยู่แล้ว ในสถานการณ์เดียวกันด้วยนะ อ่าเล่นหนึ่งหนึ่งเนี่ยให้เด็กให้นายกเลี้ยงหลบบอกให้เขาไปเลี้ยงหลบ โดยไม่บอกอะไรเขาผมว่าเขาทำไม่เหมือนกัน แต่มันอาจจะได้ผลลัพธ์เหมือนกันคือหลบได้เหมือนกันนั่นคือผลลัพธ์ที่โค้ชอยากเห็นคือหลบได้และยิงแค่นั้นเองไม่ใช่ว่าโค้ชไปบอกว่า นายก โยกไปทางซ้ายแล้วค่อยโยกไปทางขวาแล้วก็ยิงอ่าพอยิงเข้าโอ้นายกดีมากนายขอไม่ทำแบบโค้ชบอกแต่เข้าเหมือนกันหลบได้เหมือนกันนายขอผิดอย่างนี้ไม่ใช่ถูกเหมือนกันในความคิดผมนะนายคนที่นายขอไข่เนี่ยที่มีความคิดเป็นของตัวเองจะสามารถพัฒนาไปได้ไกลมากกว่า คนแรกที่ทำตามโค้ชบอกทุกอย่างในตอนเด็ก ในความคิดส่วนตัวของผมซึ่งโค้ชคนอื่นคิดยังไงผมไม่รู้ไม่รู้จริงๆ คือตอนนั้นอายุประมาณสิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ดปีผมเจอเกาหลีเกาหลีใต้เลยครับ แล้วผมเชื่อว่าในตอนในตอนนั้นผมเชื่อว่าทีมของเราเนี่ย ชนะเขาได้ แล้วลงไปเล่นเราชนะเขาจริง สามศูนย์ สี่ศูนย์เนี่ยประมาณเนี้ยซึ่งเราชนะเขา แต่พอผ่านเวลาผ่านไปสามปีมาเจอกันอีกทีเยาวชนยี่สิบปีชิงแชมป์เอเชีย ทีมเดิม ผู้เล่นคนเดิมๆหน้าเดิมๆเลย แม่งลงไปเล่นแม่งแพ้มัน สามหนึ่ง แล้วแพ้ สามหนึ่ง แบบสู้ไม่ได้เลยครับ สู้ไม่ได้คือระบบการเล่นก็สู้ไม่ได้ความแข็งแกร่งก็สู้ไม่ได้ วิธีการเล่นก็สู้ไม่ได้ทักษะส่วนตัวก็สู้ไม่ได้ผมไม่เข้าใจว่า เอ่อสามปีเนี่ยที่มันแพ้เราอะที่มึงแพ้เราเนี่ย ไปทำอะไรมาทำไมมันพัฒนาขึ้นได้ขนาดนี้ก็อันนี้เกาหลีใต้นะ ในเอเชียด้วยกัน ซึ่งสามปีของเราผม ตอนนั้นผมไม่รู้แต่ตอนนี้ผมมองย้อนกลับไปอ๋อสามปีของเขาเขาอาจจะพัฒนา ในเรื่องสรีระร่างกาย ในเรื่อง speed ฟุตบอลในเรื่อง first touch ระบบการเล่นเล่นให้เร็วขึ้นดุดันมากขึ้นแต่มองกลับไปสามปีของเรา เอ่อซ้อมอะไรอ่าวิ่งวิ่งวันละสี่โลแปดโลวิ่งไปทำไมเราผมไม่เข้าใจ ผมผมไม่เข้าใจว่าตอนนั้นผมวิ่งทำไม ผมเข้าใจแค่ว่านักบอลในความคิดผมถ้าผมเป็นโค้ชนักฟุตบอลควรได้เล่นกับฟุตบอลได้วิ่งกับฟุตบอล ไม่ใช่จับวิ่ง จันทร์สี่โล พักวันหนึ่งพุธอีกสี่โล พักวันหนึ่งเสาร์อีกสี่โลอย่างเงี้ย คือคืออ๋อสงสัยผมก็เลยคิดว่าสงสัยสามปีที่ผ่านมาไม่ได้ซ้อมบอลซ้อมวิ่ง เขาซ้อมบอลไปเจอเลยแพ้เขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบ คิดตลกตลกอะ เอ่อเรื่องเรื่องเรื่องที่ไปได้ได้ไปแมนเชสเตอร์แมนซิตี้เนี่ยคือมันเป็นความโชคดีของผมคือตอนนั้น อดีตนายกใครก็รู้ว่าอดีตนายก ทักษิณมาเป็นเป็นเป็นเจ้าของทีม แล้วเขาก็สงสัยเขาอยากโปรโมททีมให้โอกาสเด็กไทยอะไรเงี้ย เลยจะคัดนักฟุตบอลสามคนไปไปร่วมทีมด้วยอะไรเงี้ยแล้วผมก็ได้มีโอกาสได้ลงเล่นในวันที่ ในวันที่ในวันที่ทีมงานเขามาดู คือรุ่นพี่ที่รุ่นพี่ที่ลงก่อนหน้านี้เจ็บ แข่งรายการเอเชียนคัพ ชุดใหญ่เงี้ย รุ่นพี่เจ็บผมก็เลยมีโอกาสได้ลงไปเล่นลงไปเล่นแทนเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ บังเอิญทีมเราทีมไทยชนะ สองศูนย์ น่าจะชนะโอมานแล้วแมตช์นั้นหลังจากแมตช์นั้นเขาก็เลือกสามคน ก็มีผมมีพี่เปรมแล้วก็มีไอ้ไอ้มุ้ยสามคนได้ไปเล่นได้ไปซ้อมกับเขา ครับ เรื่องความแตกต่างในการฝึกซ้อมเนี่ยมันต่างอยู่แล้วในความคิดผมคือ ทุกที่ ต่างกันหมดมันอยู่ขึ้นอยู่ที่โค้ชจะจัดการฝึกซ้อมยังไงไอเดียการฝึกซ้อมยังไงแต่ที่นู่นเขาซ้อมแบบบ้านเราซ้อมบอลสองชั่วโมงแต่ที่ต่างประเทศตอนผมไปนี่แค่ซ้อมแค่ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหนึ่งกระชับ ซ้อมระยะเวลาสั้นความเข้มข้นสูง แป๊บเดียวซ้อมซ้อมเสร็จกลับบ้านพักผ่อนกลับมาซ้อมใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเสร็จกลับบ้านพักผ่อนมันทำให้ ความอยากที่จะเล่น ร่างกายอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเฟสมากกว่า สดมากกว่าอะไรเงี้ย บ้านเราซ้อมสองชั่วโมงแดดร้อนสี่สิบองศากลับไปนอนแอร์ตาย ผมผมว่าดีนะเอาจริงๆในความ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 รู้สึกส่วนตัวผมว่ามันมันโอเคมากที่มีอะคาเดมี่ให้ให้เยอะๆให้เด็กได้เลือกแต่แต่สิ่งสำคัญที่ ที่จริงๆอ่ะสิ่งสำคัญที่อยู่ที่ผู้ปกครอง มีเยอะยิ่งดีอยู่ที่ผู้ปกครองจะเลือกให้ลูกเราเนี่ย ไปอยู่ในอะคาเดมี่ไหน แล้วก็ในแนวทางการฝึกซ้อมแบบไหนที่เรามองว่า อะคาเดมี่ตรงนั้นจะทำให้ลูกเราพัฒนาในความ ความสามารถในการเล่นฟุตบอลพัฒนาในความคิด พัฒนาในทัศนคติในการเล่น คือ คือ ทุกวันนี้ พัฒนาแค่ทักษะมันไม่พอแล้วสำหรับเด็กสมัยนี้ คือเราต้องพัฒนาเรื่องความคิดเขาด้วยแล้วก็พัฒนาในทัศนคติเขาว่า เล่นด้วยความรักเล่นด้วยความสนุก ไม่ใช่เล่นเพราะพ่อบังคับแม่บังคับ หรือว่าเล่นเพราะโค้ชบังคับ ไปสนามบอลเพราะเพราะว่า เอ่อพ่ออยากมีลูกติดทีมชาติในอนาคต พ่อพาไปบังคับลูกไปบางคนผมเห็นในอะคาเดมี่ อะคาเดมี่หลายๆอะคาเดมี่โหลูกร้องไห้พ่อลากแขนเข้าสนามบอลอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบนี้ผมว่า ไม่ต้องเอาลูกมาสงสารลูกครับสงสารเด็ก คือให้เข้ามาลองก่อนถ้าเขาชอบโอเคเราสนับสนุนเต็มที่แต่ถ้ามาลองแล้วเขาไม่ชอบเขาอยากทำอย่างอื่น ควรที่จะพาลูกของคุณเนี่ยออกไปทำอย่างอื่นเถอะ แล้วก็ยอมรับว่าโอเคความฝันของพ่อ ได้จบลงแล้ว คือ ผมผมผมไม่รู้จะพูดว่ายังไงอ่ะ คือการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเป็นนักฟุตบอลทีมชาติมันต้องคือความฝันของลูก เราพูดให้เขาฟังได้เราเสนอเสนอสื่อต่างๆได้แต่เขาต้องชอบต้องรักและมีความฝันมี target ของเขาด้วยว่าโตมาเขาอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ อยากจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติอยากจะพาบอลไทยไปบอลโลกอะไรต่างๆแล้วแต่แต่ไม่ใช่ว่าเอ่อ ตื่นมาปุ๊บเอ่อวันนี้พ่อมีความฝันว่าจะพาลูกอายุแปดขวบ ไปซ้อมบอลเพื่อจะให้ลูกอายุสิบไปติดทีมชาติตอนอายุสิบหกเล่นอาชีพตอนอายุยี่สิบ แล้วก็ไป ไปเล่นยุโรปอะไรเงี้ยเพ้อฝันของผู้ปกครองอย่างนั้น ผมไม่ผมไม่รู้ว่าผมผมไม่สนับสนุนให้ผู้ปกครองทำแบบนั้น ผู้ปกครองมีความสุขแต่ลูกเป็นทุกข์มันไม่มีหรอกครับมัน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 ทำไม่ได้ คือ ถ้าลูกวันหนึ่งลูกคุณเดินมาบอกว่าพ่อพาผมไปสนามบอลหน่อยผมอยากซ้อมบอลโอ้โหอย่างนั้นอะไปเลย แต่ถ้าลูกนอนอยู่บ้านอ่ะลูกชอบอย่างอื่นสมมติว่าลูกชอบวาดรูป บอกลูกปะพ่อจะพาไปซ้อมบอลอย่างเงี้ยมันก็ผิดแล้วครับ คือต้องเป็นความความฝันของลูกไม่ใช่ความฝันของพ่อของแม่ โอ้บอลไทยไปบอลโลก ไปนอนครับเราฝันก่อนตอนเนี้ย จริงๆในความคิดผมคนอื่นจะว่ายังไงก็ช่าง เอ่อโค้ชอะคาเดมี่โค้ชนักเขาเรียกว่าอะไรอะกูรูฟุตบอลต่างๆอะผมผมผมไม่รู้ว่าเขาเขาคิดกันยังไงแต่สำหรับตัวผมคือแบบ ผมไม่รู้ว่า ผมอยากเห็นบอลไทยไปบอลโลกก่อนผมตายอะเอาจริง ผมไม่รู้จะตายตอนไหนอะผมอยากอยู่ถึงแบบ เจ็ดสิบอะ อีกอีกสามสิบห้าปีเนี่ยไปได้หรือเปล่า แต่ถ้าในเร็วๆนี้ห้าปีสิบปีอย่างเงี้ยคือเป็นนอนฝันก่อนจริงๆในความคิดผมนะคือต้องรอรุ่นเนี้ย ยากหน่อยแต่อีกสิบปีต่อไปอ่ะสิบปีสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยเด็กที่กำลังซ้อมอยู่ในอะคาเดมี่ ทั่วประเทศไทยเนี่ย เด็กที่มีทัศนคติที่ดีเนี่ยจะพาบอลไทยไปบอลโลกผมว่า แล้วทุกวันนี้โค้ช ผ่านการอบรม ในระดับสูงของประเทศไทยอ่ะเยอะมากผมว่า โค้ชพวกนี้ บุคลากรพวกนี้จะทำให้ฟุตบอลไทย สามารถไปบอลโลกได้ในอนาคตผมยังอยากเห็นบอลไทยไปบอลโลก ถึงแบบผมอาจจะแบบใส่ฟันปลอมไปเชียร์ที่สนามผมไปแน่นอนแปดสิบอย่างเงี้ยถ้าผมไม่ตายก่อน ผมเชียร์อยู่ผมเชียร์ผมผมคิดว่า น่าจะแบบได้ไปแหละแต่คงไม่รู้ตอนไหน ครับ สิ่งที่อยากจะฝากจริงๆคือเด็กๆเด็กๆที่ เด็กๆที่มาซ้อมบอลเนี่ยเขาเขายังยังไม่รู้หรอกว่า ว่ามันมัน มันมันเป็นยังไง คือเขามาด้วยความสนุกความ ความสนุกมีความสุขผมอยากให้ผู้ปกครองมองมองถึงเรื่องนี้มากกว่า เรื่องว่า เอ่อ ลูกหลานของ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 ตัวเอง มาเล่นฟุตบอลด้วยความสนุกความความสุขในความรักของฟุตบอลมากกว่า แล้วเรื่องของทักษะอะไรเงี้ยเดี๋ยวโค้ชอะคาเดมี่เขาพัฒนาใส่ให้เอง แล้วก็ค่อยๆซ้อมไปใช้เวลาครับไม่ใช่ว่า อยากเห็นลูกตัวเองเป็นโรนัลโดเมสซี่แบบเจ็ดขวบแปดขวบสิบสองขวบอย่างเงี้ย คือ คือมันผิดทางเปลี่ยนความคิด คือเราต้องเปลี่ยนความคิดของผู้ปกครองก่อนของโค้ชก่อน ว่า ให้เขาเล่นด้วยความรัก ให้เขามีไอเดียในการเล่นในการฝึกซ้อม แล้วสิ่งพวกนี้จะทำให้เขาอะเอาไปใช้ได้ในอนาคตต่อไป แล้วจะทำให้ฟุตบอลไทยพัฒนาขึ้น ส่วนเด็กที่มีความฝันในเรื่องเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ฝันต่อไป ฝันให้มันใหญ่ไปเลยครับ ผมอยากเป็นนักฟุตบอล เด็กอาจจะเขียนไว้บนหัวเตียงก็ได้ ผมอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เล่นที่อิตาลี เล่นที่สเปน ไปอยู่ทีมรีมาดริด คุณฝันไปเลย จริงๆ แล้วก็พยายามเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ ทำไปทุกวันด้วยความรัก ถึงว่าสักวันหนึ่งอาจจะมีเด็กไทยไปเล่นที่ เอ่อ รีมาดริดอย่างเงี้ยก็ได้ ใครจะไปรู้ครับผม